การทดลองหาความหนาของเส้นผม
อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง ขาตั้ง สอง แผ่นแก้ว สาม เลเซอร์สีเขียว สี่ กระดาษปากกา ห้า เส้นผมตลับเมตร
วิธีการทำการทดลองมีดังนี้
ในการหาค่าเฉลี่ย เราจะวัดระยะห่างทุกเส้นแล้วนำมาบวกกัน และหารด้วยจำนวนระยะห่างทั้งหมด ดังรูป และเนื่องจากระยะที่วัดได้นั้นเป็นเซนติเมตร เราจะคูณด้วย สิบ ยกกำลังลบสอง เพื่อทำให้หน่วยเป็นเมตร
ตัวแปรครบแล้วนะคะ ไปเริ่มคำนวณกันเลย ก่อนจะไปคำนวณเรามารู้จักตัวแปรกันก่อนนะคะ x เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง m L เท่ากับ หนึ่ง m แลมดาแสงสีเขียวนะคะ เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า m n เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ในการคำนวณนะคะ เราจะใช้สูตร dx ส่วน L เท่ากับ n lambda ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะคะ เราจะย้าย d ไปอยู่ทางซ้ายมือค่ะ กลายเป็น d เท่ากับ n lambda L ส่วน x ค่ะ เราจะเอาตัวแปรที่ได้นะคะ มาแทนค่าในสูตรค่ะ กลายเป็น d เท่ากับ หนึ่ง คูณ ห้าร้อยสามสิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า คูณ หนึ่ง ส่วนด้วย ศูนย์จุดหกห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง d ของเรานะคะ ก็จะกลายเป็น แปดร้อยสิบแปดจุดสี่หก คูณ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด เมตร เพื่อจะเปลี่ยนให้อยู่ในหน่วยไมโครเมตรนะคะ เราจะย้ายจุดทศนิยมนะคะ เพื่อให้ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด กลายเป็น สิบ ยกกำลังลบหก ค่ะ คำตอบของเราก็คือ d เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสี่หก ไมโครเมตรค่ะ